สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ มีนัดพิเศษเลยนะครับ <laughs> ด่วนนะครับ ก็มีข่าวนะที่ส่งกันมาทางไลน์นะซึ่งผมดูแล้วเนี่ย ก็มีประเด็นที่ชวน คิดชวนคุยอยู่เหมือนกันนะครับ คือข่าวแจ้งมาว่าพระเทพเนี่ย อาจจะนะขึ้นมาสำเร็จราชการแทนวชิราลงกรณ์ ซึ่งข่าวนี้ผมไม่ได้ถามแหล่งที่มานะ <laughs> อันนี้ ก็ นะ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างกันแล้วแต่พี่น้องกันแล้วกันแต่ว่าเรามาชวน นะคิดเล่นๆกันแล้วกันนะครับ ข่าวนี้เขาบอกว่ามหาวชิราลงกรณ์เตรียมซื้อวังใหม่ที่เยอรมนี พร้อมทั้งมีแผนแต่งตั้งพระเทพเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ตามกำหนดคือกลางปี 2564 กษัตริย์ไทยกำลังวางแผนที่จะซื้อบ้านใหม่ที่ฮอฟเฟนเซ่นะครับ ไม่ทราบอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ติดตามกว่า 400 คน โดยคฤหาสน์ริมทะเลสาบสตานเบิร์กนะครับซึ่งกำลังถูกประกาศขาย แล้วก็เมืองกามิช ที่ตั้งโรงแรม ซอนเนนบิลบีชนะครับบีช ก็ตรงที่อยู่ที่เดิมเนี่ยก็เริ่มไม่ปลอดภัยเนื่องจากมีสื่อปาปารัสซี่ เฝ้ารอแอบถ่ายเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้กษัตริย์วชิราลงกรณ์มีแผนที่จะตั้งกรมสมเด็จพระเทพให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนอย่างเป็นทางการเพื่อลดแรงต้าน อีกทั้งพระเทพมีผู้จงรักภักดี มีบารมีมากกว่าตัวพระองค์มาก และตัวเองก็ย้ายมาใช้ชีวิตเกษียณอยู่ที่ เยอรมัน ท่ามกลางการประท้วงของประชาชนต่อสถาบันกษัตริย์อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กำหนดเดิมพระองค์สามารถย้ายเข้ามาได้หลังจากไตรมาสที่นะครับที่2ของปี 2021 คือปีหน้าเนี่ยนะฮะ แต่เขาแสดงความประสงค์ว่าจะทุบบ้านเก่าทิ้ง และสร้างใหม่ทั้งหมด โดยจะล้อมรั้วสูงรอบที่ดินทั้งหมดและต้องการสร้างพื้นที่เพาะปลูกรวมถึงสวนเอาไว้เลี้ยงช้าง4เชือก และมีทางลงทะเลสาบส่วนตัวอีกต่างหาก ประเด็นที่พูดมาทั้งหมดนี่พี่น้องครับ นะ อันนี้หนึ่งไม่ทราบแหล่งข่าวนะเพราะมีการส่งมาทางไลน์นะ สองก็คือว่านะ ความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ไหมจริงไหมนี่อันนะเราไม่ยืนยันละแต่เป็นไปได้ไหม ก็มองในแง่แรงจูงใจนะ กษัตริย์เนี่ยนะ ให้พระเทพขึ้น เพื่อลดแรงกดดัน นะรักษาการไป ปฏิบัติงานไปทำให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางสมเหตุสมผลนะ ในฝั่งของเจ้านะ ในฝั่งของเจ้า นะ แล้วก็แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อรักษาผู้สำเร็จราชการแทนเนี่ยจะแทนเฉพาะชั่วคราวพอกลับปุ๊บ ก็นะ ยกเลิกไปหรือว่าจะนะรักษาการได้ตลอดนะเป็นระยะยาวไปเลยหรือว่ายาวนานเลยเนี่ยนะอันนี้เนี่ย คิดว่าในเชิงกฎหมายนี่น่าจะต้องไปดูกันแล้วนะครับ ว่าทำได้ไหมนะถ้าจะไปกลับเนี่ยหรือว่าจะ ยกเลิกตำแหน่งเลยสละราชเลยนะครับแล้วให้พระเทพขึ้นแทนเนี่ย กฎมนเทียนบานก็มีปัญหาอยู่นะพี่น้อง มันมีปัญหาทางกฎมนเทียนบานอยู่พี่น้องอาจจะไม่เห็นทั้งหมดผมให้พี่น้องได้อ่านได้ดู นะ ก็ แหมถึงขนาดเอาช้าง สี่เชือกไปเลยนะครับ <laughs> นะ นี่ ผมมองแล้วนี่มันน่าจะมีการใส่ไข่ใส่สีไป ไอ้เรื่องถ้าไม่มีช้างสี่เชือกเข้าไปแล้วก็ นะสร้างพื้นที่เพาะปลูกเนี่ย นะก็อาจจะ ในแง่ความเป็นไปได้ว่ากษัตริย์อยากจะไปแล้วให้น้องขึ้นเนี่ยใครจะไปขัดไปขวางได้นะแต่มันก็มีเรื่องที่ต้องทำให้มันถูกมันต้อง ถ้ามองในแง่ว่าได้ประโยชน์จริงไหมเนี่ยก็ ตอนนี้ก็เป็นตามที่เขาว่านี่แหละพระเทพ มีบารมีก็เข้ามารักษาสถานการณ์แล้วก็กำกับทุกอย่างเอาตัวเป็นปัญหาออกไปก่อนอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าประชาชนคงไม่หยุดนะผมดูแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับประเทศไทยหรอกเพราะปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่จะให้เครือข่ายรัชกาลที่9กลับมายิ่งใหญ่โดยมีพระเทพเป็นตัวหนุนตัวนำ แต่มันควรจะเลิกเป็นกษัตริย์อย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ย เลิกจุนจ้านการเมืองเลิกความสิ้นเปลืองแล้วนี่หนักไปอีกนะเอาเงินภาษีที่ไปเนี่ยไปสร้างที่สร้างอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องมานั่งตรวจสอบอีกถ้าเกิดเป็นภาษีอากรประชาชนเนี่ย นะก็คงไม่มีใครยอมแล้วก็ค่าใช้จ่ายของราชสำนักเด็ก10ข้อเนี่ยถามว่าจะไม่ตอบอะไรเลยหรือคิดว่า วชิราลงกรณ์หนีไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะไปใช้เงินใช้ทองที่ต่างประเทศ นะ ไปส่วนตัวแต่ว่าใช้งบประมาณของประชาชนไปเนี่ย แล้วให้พระเทพขึ้นมาเนี่ยมันก็มีปัญหาอะไรอีกหลายเรื่อง นะที่ว่าจะเป็นผลดีกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะผมมองไม่เห็นว่ามันจะดียังไงนะ นี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับแต่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงเนี่ยนะ เรื่องจะทุบบ้านเก่าทิ้งสร้างใหม่อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ก็นะคนมีเงินจะทำอะไรก็ได้พี่น้อง <laughs> นะจะทำอะไรก็ได้แต่ว่ามันจริงไหมดีไหมเนี่ยผมว่านะดีกับวัง ดีกับประชาชนนี่มันคนละเรื่องกันเลยนะ แล้วขบวนการที่ต่อสู้ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าเขาคิดว่าจะเอาบารมีพระเทพ นะขึ้นมาเนี่ย นะถามว่าจะได้ใจคนไทยไหมก็ได้ใจคนไทยส่วนหนึ่งคงสร้างพลังบวกให้กับฝั่งอนุรักษ์นิยมได้แต่ขบวนที่ต่อสู้ไปข้างหน้าผมเชื่อว่าไม่หยุด นะครับไม่หยุดทีนี้เขาก็คงจะพยายามกำราบให้มัน นะ <laughs> นะ อย่างที่เขาตั้งใจจะให้เป็นขวาพิฆาตซ้ายเนี่ย ก็เราก็ต้องแก้เกมกันนะพี่น้อง แต่ท้ายที่สุดแล้วประเทศไทยถ้าสถาบันกษัตริย์ไม่ปรับตัวเนี่ย นะครับไม่มีทางจบครับ นะคนรุ่นใหม่เนี่ยนะมันไม่ มันไม่ได้อยู่กับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะต้องมาเปลี่ยนคนนั้นคนนี้แล้วเนี่ย นะแล้ว นะจะทำให้เกิดอะไรดีขึ้นเนี่ย แต่ถ้าจะสละราชไปเลยแล้วก็อะไรอย่างนั้นก็เป็นเรื่องเขาของเขาทำนะ เราก็คงไปห้ามอะไรไม่ได้ละประชาชนทั้งหลาย นะครับก็เอาเป็นว่ารายงานข่าวตามนี้นะครับจริงไม่จริงเนี่ยผมไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าเห็นว่ามีการส่งกันมาเนี่ยก็ชวนพี่น้องคิดนิดหน่อย แล้วจะได้คิดกันต่อไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ไปหลงเชียร์พระเทพอีกอะไรอีกแต่ผมบอกเลยนะไม่ว่าใครขึ้นมาถ้าไม่แก้ปัญหานะต่อให้ กษัตริย์ ภูมิพลมาเกิดใหม่นะ หน้าตาเหมือนเดิมนะ แล้วก็นะมีการปลุกเสกให้ขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ๆก็อายุสัก30เลยทันทีอะไรเงี้ย นะ ผมว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลหรือว่านะ อะไรแบบผิวเผินมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะเป็นเรื่องของสถาบันเลยเอาใครขึ้นมาถ้าไม่ปรับตัวก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อันใดนะครับโอเคนะครับผมไว้แค่นี้นะพี่น้องนะสั้นๆนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับก็จะคิดจะพูดอะไรก็อย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับแต่ว่าให้วิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเหตุผลนะครับด้วยอารยะนะครับก็ นะลองคิดกันดูนะครับมันยังไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่เราเอามาเล่าแล้วก็พูดคุยกันนะเป็นลักษณะชวนคิดชวนคุย นะครับในประเด็นตรงนี้ซึ่งนะอย่างน้อยสุดเนี่ย ก็เป็นสาระที่มันไม่ใช่ว่ามีความเป็นไปได้เลยไม่ได้เลยทีเดียวนะไม่ใช่ผมไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรทำนองนี้แต่เห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่พูดนี่ก็เพื่อจะให้เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนั่นแหละว่าทางวังเองถ้าจะมาทางนี้แก้ปัญหาได้จริงไหมไม่ได้นะประชาชนเราเองก็อย่าไปนะหลงว่าอุ้ยนะคนใหม่ขึ้นมาแล้วดีแล้วกระแสเมืองไทยนะมีแน่ครับแต่ว่าเราต้องยืนยันว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยใครจะมาก็แล้วแต่นะถ้าอยู่ตามที่เด็กเขาเสนอ10ข้อก็อยู่ได้นะที่ปังกรก็ยังได้เลย นะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าประชาชนจะไปล้มไปอะไรนี่คงไม่มีปัญญาจะไปล้มนะครับนะ ก็เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับพี่อีทนะครับที่ออสเตรเลียนะครับก่อนหน้านี้ได้มีนะค่า มีกาแฟแก้วหนึ่งนะครับก็ นะครับขอบคุณมากนะครับเมื่อกี้ลืมมองไม่เห็นนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ